ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปตามกฎสามัญลักษณ์หรือกฎไตรลักษณ์นะครับความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ในเมื่อเราเข้าใจกฎอันนี้เราก็อย่าหยิบยื่นสิ่งเลวร้ายให้กันเลยไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรือพฤติกรรมก็ตาม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันอาจจะผ่านไปถ้าหากเรามีความอดทน ถ้าหากไม่แสดงออกเลยจะดีกว่า ส่วนสิ่งที่ดีนั้นก็พยายามหยิบยื่นให้กันนะครับก็จะเป็นผล ที่ดีต่อจิตใจของทุกฝ่ายนะครับ เพราะนั้น ความอดทนก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเรา อดทนไม่เปิดเผยสิ่งที่เลวร้ายออกไป สักวันหนึ่งมันก็จะผ่านเลยไปนะครับถ้าหากไม่เลวร้ายถึงชีวิตนะครับ เพียงแค่เป็นสิ่งผิดพร่องหมองใจกันเราก็อดกลั้นอดทน ก็จะเหลือแต่สิ่งที่ดีที่เราหยิบยื่นให้กัน นะครับเพราะฉะนั้นความอดทนมีประโยชน์อย่าลืมนะครับ วันนี้มาฟัง บทกวีที่มีชื่อว่า ความงดงามในใจเรา โปรดฟังพี่เอ่ยวจีนี้สักหน่อย อย่าเพิ่งพลอยโกรธขึ้งบึ้งตึงหน้า ยังไม่ยินถ้อยคำจำนรรจา ก็สรุปแล้วด่วนลาเหินห่างไกล ด้วยเป็นเรื่องละเมียดละเอียดอ่อน เพียงเธออย่าใจร้อนจากไปไหน มันเป็นเรื่องลึกลับแห่งหัวใจ เกินประกาศให้ใครได้รับรู้ สมควรเป็นเรื่องเล่า เราสองคน อย่าเพิ่งครวญสับสนจนหดหู่ ทุกกระเบียดนิ้วหัวใจ คลี่ให้ดู ชีวิตอยู่เพื่อใครหากไม่ใช่เธอ ฟังอาจคล้ายของนิยายน้ำเน่า แต่หัวใจดวงเก่ายังเสนอ ก็จะพร่ำรำพันเฝ้าฝันเพ้อ หลงละเมอเปล่าเปลี่ยวอยู่เดียวดาย คงเข้าใจความมืดมนของคนบ้า ใจวังเวงเหว่ว้าในความหมาย หากจะปล่อยเหงาเศร้าจนวันตาย ก็พร้อมจะวอดวายลงเดี๋ยวนี้ เมื่อน้องกีดกันใจไม่ให้รัก พี่ก็จักทำใจเบือนหน่ายหนี อยู่อย่างคนเคว้งคว้างไร้ชีวี หงอยจนกว่าคนดี จะเห็นใจ สวัสดีครับ